รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงดวงประจำสัปดาห์ค่ะ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำสัปดาห์นะครับ
ค่ะ
ของวันที่ สิบสี่ สิงหาคมถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะครับ เรียกว่าสัปดาห์นี้มีวันแห่งความหวังอีกแล้ว
โอ้โห ใกล้เคียงเลยอาจารย์
<laughs> เออ แล้วก็มีคุณภาพของดวงดาวสำคัญเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โดดเด่นมากๆหลายดวงทีเดียวนะ โดยในสัปดาห์นี้นะ ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาเมถุน
ค่ะ
และชาวลัคนากันเนี่ย จะโคจรมีตำแหน่งเป็นมหาจักร เป็นราชาโชค
อืม ค่ะ
เป็นเกษตราธิบดีและเป็นมหาอุดด้วย
โอ้โห
โอ้โห โดดเด่นมากเลยไหม
คุณภาพดีมากเลยนะคะทางเกษตรราชาโชค
คุณภาพดีมาก
มหาอุดอีกต่างหากนะคะ
อ่า ราชาโชคก็หมายถึงโชคอย่างพระราชา
ค่ะ ค่ะ
มีโอกาสได้อะไรง่ายๆนะครับ มหาอุดเนี่ยแบบเป็นสปอตไลท์ฉายแสงเลยนะชาวกันชาวเมถุนในสัปดาห์นี้นะ
อืม
เชื่อว่าจะแบบโอ้โห มีข่าวดีมีหลายเรื่องโดดเด่นมากนะครับ
สบาย
แล้วมีดาวจันทร์เนี่ยนะครับ มีตำแหน่งเป็นเทวีโชคนะ มีตำแหน่งเป็นมหาจักรมหาอุดอะไรเงี้ยนะ นี่โดดเด่นมากเลย
อาเฉพาะดวงดาวดวงเดียวนี่สามารถมีคุณภาพหลายแบบใช่ไหมคะ?
นะ ก็คือคือดาวจันทร์เนี่ยเขาจะเคลื่อนที่เร็ว
ค่ะ
เขาก็เคลื่อนที่ผ่านตำแหน่งดีๆทั้งนั้นเลย
อืม
นะ ฉะนั้นชาวลัคนากรกฎเนี่ยก็เชื่อว่าจะมีข่าวดีหลายๆอย่าง และดาวพระอังคารก็ยังเป็นราชาโชคอยู่
ค่ะ
ดาวพระศุกร์ก็เป็นราชาโชคอีก
ดาวดีมาก
และ ดาวอาทิตย์จะย้ายเป็นเกษตรอีก
ค่ะ
โอ้โห สัปดาห์นี้คือ
สัปดาห์นี้ ห้า ห้าดาวนะคะอาจารย์
เป็นสัปดาห์แห่งการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
นะ ใครที่กำลังกังวลอะไรต่างๆ รอว่า เอ๊ะ มฤตยูย้ายไปแล้วจะส่งผลเมื่อไหร่
อืม
นี่แหละ หลัง หลังกลางเดือนสิงหาเป็นต้นไป ชีวิตจะเปลี่ยนเส้นทาง
ค่ะ
นะครับ เพราะดวงดาวมีคุณภาพอย่างดีทีเดียวนะ
อืม
ในสัปดาห์นี้นะครับ วันที่สิบเจ็ดดาวอาทิตย์จะมีการย้ายราศี
ค่ะ
นะจากตำแหน่งมหาจักรไปเป็นเกษตราธิบดีมหาจักรก็หมายถึงเรียกว่าฟักตัวให้เป็นใหญ่นะ
สำหรับคนที่เก็บ เก็บสะสมความดีหรือว่าสะสม
เออ อ่าฟักตัวแล้วแล้วย้ายมาเป็นเกษตรอีกหนักแน่นมั่นคงมีกำลังเลย
เออ ค่ะ ค่ะ
นะแล้วเสร็จแล้ววันที่ยี่สิบดาวพระพุธนะครับจะย้ายเป็นเกษตรและเป็นมหาอุดด้วย
อืม
โอ้โหโดดเด่นไหม
โดดเด่นมากเลยเฉพาะอาทิตย์นี้นะ
ฉะนั้น เออนะ
บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ตรงสาย ตรวจสอบญาณเทพญาณครูของตนเอง เชื่อมต่อประสิทธิกำลัง พลิกฟื้นชะตาแบบอัศจรรย์ฉับพลันทันใด จากร้ายกลายเป็นดี ทำให้ถูก ทำให้ตรง ตามหลักวิชา โดยอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดม สนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว
อ่ะคราวนี้มาดูแต่ละลัคนาจะเป็นยังไงในสัปดาห์นี้
ค่ะ
ลัคนากรกฎนะครับ สัปดาห์นี้มีโชคมีลาภอ้าวเตรียมตัวเลยมีทั้งการเงินการงานเรียกว่าเป็นสัปดาห์แห่งความสุขโอ้โหการเดินทางจะนำมาซึ่งความสำเร็จ
โอ้โฮ ค่ะ
พบกัลยาณมิตรเกื้อกูล
อืม
สำเร็จสมปรารถนาเนี่ยสัปดาห์นี้นะเชื่อว่าหลายคนอาจจะเดินทางกันตั้งแต่ต้นสัปดาห์
โอ้โฮอันนี้สบาย อืม บางคนไปแล้วนะอาจารย์
อย่างนี้นะ อ่าเนี่ยบางคนไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้วยังแบบยัง ยังไม่กลับเลยตอนเนี้ย
เอาเลยไปไหน
ไปเที่ยว โอ้
เออเอา
เนี่ยบางคนแบบว่าฟังอยู่เนี่ยโอ้โฮ
แหม
ฉันยังไม่กลับไปเอา
ยิงมุกงงเลยเนี่ย
<chuckles>
ไม่เตรียมกันเลยนะอ้าวต่อไปนะครับลัคนาเมษเมษนะสัปดาห์นี้เนี่ย
ค่ะ
จิตใจจดจ่อมุ่งมั่นกับการหาเงิน
เมษนี่เหมือนทำงานหนัก
นี่ไง
แต่จริง ๆ เขา
อาจจะรอวันที่สิบหกไงว่าฉันลุ้นฉันจะได้ไหมและมีโอกาสมีโชคมีลาภมีความสำเร็จสมปรารถนานะมีโอกาสได้เงินแบบฟุกๆนี่โอ้โห
นี่ ค่ะ ฟลุก ๆ ก็คือจะมีโชคทางการเสี่ยงโชคนะคะ
จัดเต็มเลย นะมีโชคในหน้าที่การงานและการเงินนะและจะได้รับความร่วมมืองานจะรู้สึกว่าเอ้ยมันง่ายมันผ่านฉลุย
อา ใช่ อืม
อะไรที่เราจะทำอะไรมันรู้สึกว่าโอ้มันผ่านฉลุยไปหมด
ค่ะ
นะเนื่องจากว่าทั้งดาวประจำตัวก็เป็นราชาโชคดาวการเงินก็เป็นราชาโชคด้วยนะครับโดดเด่นมากต่อไปนะครับลัคนาพิจิกนะครับ
อืม ค่ะ
ชาวลัคนาพิจิกเนี่ยมีโชคทั้งการเงินและการงานเลย
อืม
โดดเด่นสัปดาห์นี้ก็ยังเป็นผู้ประสานสิบทิศเหมือนเดิมนะ
พูดเก่ง
จะต้อง action ประสานโดยเฉพาะใครเป็นนายหน้าขายที่ดินขายบ้านขายรถอะไรเงี้ยนะเราก็ต้องประสานไงเชื่อม
เจรจาเก่งค่ะ
matching ผู้ซื้อผู้ขายพบกัน
อืม
เราเป็นคนกลางนะชาวลัคนาพิจิกเนี่ยเรียกว่าจะเป็นผู้ประสานสิบทิศ
ค่ะ
นะแล้วก็ได้รับความร่วมมือได้รับผู้ช่วยเหลือนะ connection ของตัวเองเนี่ยจะมาเกื้อกูลดวงชะตาให้สำเร็จสมปรารถนาทั้งการเงินและการงานนะครับต่อไปเมถุน
ค่ะ
ชาวเมถุนสัปดาห์นี้จะทำอะไรต้อง action ต้องสื่อสารต้องเดินทางนะอย่าปล่อยลูกน้องทำงานอย่าปล่อยบุคคลที่สามทำงานหรืออย่าเชื่อบุคคลที่สาม
อันนี้ต้องจับมือกับพิจิก
ต้องไปเดินดูเองต้องไป
อืม
action เองนะหรือจะมีโอกาสได้รับมอบหมายงานอะไรเราก็เดินทางไปตรวจหน้างานให้เห็นจริงๆก่อนจะไปรายงานอะไร
ค่ะ อืม
นะมันถึงจะสำเร็จสมปรารถนานะครับดีลลับต่างๆก็จะมีความก้าวหน้าสบายใจนะต่อไปนะครับลัคนากัน ชาวกันเนี่ยนะครับโอ้โหสัปดาห์นี้โดดเด่นมาก
สุดยอดก็ให้ไปแล้ว
อย่างที่บอกไปแล้ว
อืม
นะดวงดวงชะตาเนี่ยดาวเป็นมหาอุดนั่นหมายถึงเป็นจุดสูงสุดของดวงชะตา
ค่ะ
นะเป็นโดดเด่นจรัสแสงส่งแสงออกมาเลยนะ จะมีโชคมีลาภทางการเงิน และการงาน
อ๋อ อันนี้อาจารย์อาทิตย์นี้อาจารย์ก็เก่งได้ดิ
เนี่ย อาจารย์ต้องหาและเลขเนี่ย
อ๋อ
<laughs> นะมีโชคทางการเงินการงาน
ค่ะ
ใครจะไปทวงหนี้ก็จะสำเร็จสมปรารถนาลูกหนี้อาจจะโทรมาเองมาขอจ่ายเงินให้อะไรอย่างนี้เลย
ค่ะ อืม
นะเรียกว่าสัปดาห์นี้ฉายแสงแบบสปอตไลท์โดดเด่นและมีข่าวดีตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะชาวลัคนากันนะครับ
อืม ค่ะ
ต่อไปนะครับชาวลัคนามีนนะครับ มีโชคทางการเงินนะเนี่ยมีโอกาสถูกหวยเลยนะนะเนื่องจากว่าดาวประจำตัวของชาวมีนเนี่ยเป็นดาวพฤหัสดาวพฤหัสพักองศาอยู่แต่ได้ดาวจันทร์เข้าไปชาร์จพลังนะดาวจันทร์เข้าไปชาร์จพลังนะนะพอไปชาร์จพลังให้ทำให้ชีวิตมีชีวิตชีวางานที่รออยู่ก็จะสำเร็จสมปรารถนา
อืม มีนนะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะสิ่งที่รอคอยก็จะสำเร็จนะแล้วก็มีการติดต่อมีเพื่อนดีมีมิตรดีนะมีคนมาเกื้อกูลนะครับดีมาก
อืม นี้เราต้องคบชาวมีนไว้นะอาจารย์อาทิตย์นี้นะ
ถูกต้องเลย
เพราะดวงดีมาก
เราต้องครบทุกลัคนาเลยเน้นตั้งแต่เมษ
เมษ
<laughs> พิจิกอะไรเงี้ยนะกันอะไรเงี้ยไปหาครบเลยนะ
กัน เออ อ่ะเดี๋ยวมันฟังธนูก่อนสิเป็นยังไงบ้าง
อ้าว
ร่วมมหาบุญใหญ่สวดมนต์คาถาที่วัดร้างเจดีย์ร้าง และถวายพระไตรปิฎก ปลูกต้นโพบูชาดวงชะตา เสริมบารมีตัดเคราะห์เคลียร์สิ่งติดขัดให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ฉับพลันทันใด รับจำนวนจำกัดติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท Open Down หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ธนูนะครับ
อือหือ
สัปดาห์นี้ เงินงานโดดเด่น
อ่ะตอนนี้ครบทุกลัคนาเลยตอนนี้
เอ อ <laughs> คลี่คลาย
ค่ะ
มีข่าวดีนะเรียกว่าใครอยากจะไปเสี่ยงโชคนะ ให้ไปหาเลขเกี่ยวกับความตายความเจ็บป่วยอะไรอย่างนี้
งั้นต้องไปเอ่อ
ถ้าพี่หน่อยนี่นะ
ทำบุญกับ
นั่งรถไปอยู่
ถวายโลงศพก็ได้นะ
เห็นรถมูลนิธิเห็นอะไรต่างๆเอาทะเบียนมาเล่นด้วยเออมันจะมีโอกาสทำให้สำเร็จสมปรารถนา
อ๋อ ค่ะ
และให้ไปอธิษฐานจิตกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือ
อืม
นะจะเกื้อกูลดวงชะตานะครับ ต่อไปลัคนาตุล ชาวตุลเนี่ยสัปดาห์นี้งานก้าวหน้าเงินไหลมานะมีเพื่อนดีมีมิตรดีมีคนเกื้อกูลบางคนอาจจะได้หน้าที่ใหม่บางคนมีคนชวนทำอะไรบางอย่างนะทำลงทุนมั่งทำอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยนะ
อืม ดีหมดเลย
ดีก็ต้อง
การงานการเงินความรักสุขภาพอืม
ต้องรอบคอบแล้วกันนะครับ บางคนได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆโอกาสดีๆเข้ามามากมายนะ
เนี่ยค่ะ ลองสังเกตว่าในสัปดาห์นี้นะคะ ทุกลัคนาเนี่ยดีหมดเลย
ดีนะ
เพราะว่าดาวต้งห้าดวงนะคะใช่
ดวังดาวเนี่ยโอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าดวง
ดีมากๆเลยนะคะและที่อาจารย์ทำนายมานะคะ
โดดเด่น
ทุกท่าน
อืม
เราต้องใช้ลัคนาเท่านั้นนะคะเราจะดูที่ราศีไม่ได้นะคะ
อืม
ลัคนาก็คือต้องใช้ห้าเรื่องด้วยกันใช่ไหมอาจารย์
เออ ห้าเรื่อง
ห้าเรื่องด้วยกันนะคะ
วันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิด
ค่ะ อืม ต้องครบนะ
นะเนื่องจากว่ามันมีหลักทางโหราศาสตร์อย่างอาจารย์ก็สอนในเก่งดาวทายดวงกับอาจารย์กฤษณะ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนแล้วเนี่ย
เริ่มเรียนแล้วเนี่ยวันที่สิบหกนี้แหละก็เริ่มสอนจะอธิบายละเอียดเลยที่มาที่ไปมันคืออะไร
วันที่สิบหกนี้นะคะ ค่ะ
นะอย่างตัวอาจารย์เองเกิดสามสิบเอ็ดพฤษภามันควรเป็นราศีพฤษภแต่พอผูกลัคนาออกมาปุ๊บอาจารย์กลายเป็นลัคนากัน
โอ้เด้งไปตั้งเยอะนะ
เออเวลาดูอาจารย์ก็จะดูที่กันจะไม่ดูที่พฤษภ
ค่ะ ถ้าเพิ่งส่งเมื่อกี้ไม่ค่อยดีนะอาจารย์ แต่ถ้าเป็นกันดี
อ่ากันดีมากกันดีมาก
นะเห็นไหมคะ เวลาที่เราดูลัคนาเนี่ย
อืม
เราจะได้ความแม่นยำของการดูดวงอย่างแม่นยำมากๆ
อืม
แล้วก็การดูลัคนาจะมีความแม่นยำมากกว่าราศีนะคะ
เออ
แล้วก็ที่สำคัญเดือนนี้นะคะ เดือนสิงหาคมทั้งเดือนอาจารย์
อืม
โปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่อยากดูดวงแบบส่วนตัวที่แบบเรื่องเดียวโดยเฉพาะ
อืม อืม
หนึ่งเรื่องบางคนจะดู
ดูเรื่องเดียวเองเหรอ
อ่า เรื่องเดียว
ไม่ดูหลายๆอย่างอ่ะ
หลายอย่างก็มีโปรโมชั่นนะคะ
<laughs>
ห้าอย่างก็มี หรือว่าเราจะดูแค่สมมติว่าต้องการเรื่องการเงินนะคะ
อืม อืม
มาเช็คดวงกับอาจารย์ส่วนตัวราคาพิเศษมากๆในช่วงนี้ถึง
อืม
อ่า สิ้นเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะ
อืม ติดต่อที่ไหน
อืม ไลน์ แอด Open Down หรือว่าเบอร์นะคะ
เออ
ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ ค่ะ
อ่าต่อไปลัคนาตุลนะครับเรียกว่าจิตใจมุ่งมั่นกับการทำงานนะมีโอกาสดีๆในงาน
อืม ค่ะ
มีคนมาเสนอออปชั่นมีคนมาแนะนำอะไรดีๆ
อืม
มีเพื่อนที่ดีมีนายที่ดีนะแต่ระวังโดนหลอกลงทุนคนมาชวนทำนั่นทำนี่ก็อย่าไปทำ
ช่วงนี้ต้องแบบว่าปฏิเสธไปก่อนอ่า
เออคนมาชวนแบบว่าปล่อยเงินกู้กันไหมอะไรเงี้ยทำเงินอะไรเนี่ย
อยู่แบบว่า
ก็ระมัดระวังเอ่อต้องรอบคอบนะอ่ะต่อไปนะครับลัคนามังกรนะครับในสัปดาห์นี้มีโชคนะ
ธรรมดาไปก่อนนะคะ อ่ะพี่อุ้ม
มีโชคและจะไปถูกหวยได้ด้วยนะ
นี่ยังคุยกับพี่อุ้มเลยนะ
เออ
มีตัวเลขยังคะ
ต้องอย่างนี้เดี๋ยวจะบอกเทคนิคให้
อ่าต้องคุยกันก่อนอ่า
ชาวลัคนามังกรนะใครยังไม่ได้ซื้อนะ
ค่ะ ต้องผูกลัคนาเรียบร้อยก่อนนะคะ
ใครมีลูกมีหลาน
ให้เด็กเหรอคะ
ให้ถามเด็ก
นี่ไง
แล้วให้ลูกหลานนะอาจจะไปกำข้าวสารออกมาแล้วนั่งนับเม็ด
ข้าวสารเปลี่ยนก็ได้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เขาทำง่ายขึ้น
<laughs> ทำยังไง
เขาแบบไปจับเป็นไข่ เป็น เป็นลูกปิงปองอาจารย์เออ
เออ นี่ไงเดี๋ยวเราต้องไปถามน้องไอรินว่าหวยออกอะไรงวดนี้
อ่า ค่ะ
นะแล้วงานก็จะมีความก้าวหน้าเงินไหลมาเทมานะมีโอกาสดีๆมีความสุขสบายใจได้ใช้เงินนะสัปดาห์นี้นะต่อไปลัคนาสิงห์นะครับ
ค่ะ
เรียกว่าใครที่มีดีลลับ
อืม
จะสำเร็จสมปรารถนานะเพราะสิงห์เนี่ย
เนี่ยสิงห์เนี่ยต้องรับตลอดเลยเนี่ยทั้งเดือนเลยเนี่ย
ดาวประจำตัว ก็สามสิบวันไงดาวประจำตัวไปเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนวินาศ
เออ เนี่ยต้องรับอย่างเดียวเปิดเผยไม่ได้นะ
อ่านั่นแหละเขาจะแบบมีโปรเจกต์มีอะไรต้องคุยประชุมดีล
เหมือนเป็นคนมีช่วงช่วงแบบว่าช่วงแบบว่าอยู่ในมุมมืด
อนาคต เสร็จแล้วพอสิบเจ็ดสิงหา
เป็นไงคะอาจารย์
ดาวประจำตัวย้ายมาเป็นเกษตราธิบดี
ค่ะ
หนักแน่นมั่นคงมีกำลัง
อืม
นะมันจะเกิดผลจากดีลลับต่างๆเนี่ยเกิดผลเป็นรูปธรรมนะหนักแน่นมั่นคงมีกำลังงานเด่นก้าวหน้าการเจรจาทุกอย่างนะจะมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาและสัปดาห์นี้จะต้องเป็นสัปดาห์แห่งการเจรจาคุยนู่นนี่นั่นเพื่ออนาคตนะโดยเฉพาะหลังวันที่ยี่สิบมีโชคใหญ่นะครับชาวลัคนาสิงห์
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ใครเป็นนายหน้าใครเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ
เนี่ย สิงห์เหมาะมากเลยค่ะ เพราะว่าวันที่แปดเนี่ยนะคะอาจารย์ หลังจากวันที่ยี่สิบเนี่ยสิงห์จะดวงดีมากๆ
เออ
วันที่สิบแปดนะคะ อาจารย์มีอ่าไปทำพิธีนะคะ พลีกรรม
เอออาจารย์จะพาไป
โอ้อันนี้เหมาะมากเลยอ่ะ
สวดมนต์คาถาเจริญพระพุทธมนต์ที่วัดร้างเจดีย์ร้าง
ค่ะ อืม ค่ะ
ตรงนี้นะจะมีแผ่นบูชาดวงชะตาด้วยมีทุกอย่างคือ
โอ้ครบเลย
ไปตัดเคราะห์ไปเสริมบารมีอย่างนี้นะใครที่มีปัญหาติดขัดอะไรอยู่
อืม บางคนบอกว่า
นะ
เอ๊ะ ทำไมขอหวยแล้วไม่เคยได้เลย ขอโชคไม่เคยได้ ทำไมไปสมัครงานแล้วมันไม่ได้นี่เลยค่ะ
อืม อืม
มาทำพิธีนี้นะคะ เราขอได้หนึ่งอย่าง
อ่าพิธีนี้เป็นพิธีพิเศษนะเรียกว่าจะบูชาดวงชะตาตัวเอง
อ่า ค่ะ อืม
นะครับได้บารมีไปตัดเคราะห์ตัดอะไรต่างๆนานาเพื่อให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงรุ่งเรืองรุ่งโรจน์อย่างรวดเร็วพิธีนี้นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
จองด่วนเลยนะรับจำนวนจำกัดเนื่องจากว่าสถานที่
สถานที่ตรงนี้นะคะ
เออ
ศักดิ์สิทธิ์มากๆ แล้วก็
พิเศษสุดๆใครอยากไปติดต่อมาด่วนก่อนเต็ม
แล้วก็ประวัติ ประวัตินะอาจารย์ รับรองว่าใครไปเนี่ยได้ผลแน่นอนเลย อันนี้บอกเลยนะคะกระซิบนิดนึงพิเศษมากๆเลย
พิเศษพิเศษ
ติดต่อที่ ไลน์ แอท Open Now นะคะ หรือว่าเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ค่ะ
อ่าต่อไปนะครับลัคนาสุดท้ายลัคนากุม
ค่ะ
ชาวกุมในสัปดาห์นี้นะครับจะทำอะไรต้องพิจารณาให้ละเอียดรอบคอบนะในทุกๆดีลในทุกๆการทำอะไรก็แล้วแต่เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเพื่อนเรื่องอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ อืม
ต้องมีความละเอียดรอบคอบคิดสละตะเลยคิดวิเคราะห์แยกแยะนะประเมินผลความคุ้มค่าประเมินผลประโยชน์ต่างๆนะให้ระมัดระวังการตัดสินใจผิดพลาด
อืม
นะสัปดาห์นี้ก็ท่านก็อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรคิดวิเคราะห์ไปก่อนแล้วเดี๋ยวรอดาวย้ายไปก่อนแล้วค่อยว่ากัน
ค่ะ
นะใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามในช่อง YouTube ของผมนะครับให้เป็นคำว่าติดตามแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆท่านจะได้ดูได้ทันทีนะครับแล้วก็มีเพจเปิดดาวรู้ทันดวงเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะเว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับจะมีข้อมูลต่างๆนะเพจเปิดดาวรู้ทันดวงก็จะเป็นเรื่องของโหราศาสตร์นะเรื่องดวงดาวโหราศาสตร์ดวงอะไรต่างๆที่มันเสริมชะตาจะอยู่ในเพจเปิดดาวรู้ทันดวง ถ้าเป็นเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวที่อาจารย์ได้ไปทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรก็จะมีให้ดูติดตามกัน และข้อมูลทั้งหมดก็จะไปรวบรวมไว้ที่เว็บไซต์นะครับ อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต เพราะมันใส่ได้เยอะกว่านะ ข้อมูลมันจะเยอะกว่า แล้วก็สืบค้นข้อมูลได้ง่ายนะ ใครจะหามนต์คาถา ใครจะดูวิธีปลุก ใครจะดูอะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ในเว็บไซต์นะครับ จะมีครบ ส่วนใครที่สนใจในเรื่องของธรรมะ ธรรมะปฏิบัติอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับ ท่านก็ไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะ แล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย จะมีข้อมูลเกี่ยวกับธรรมะนะครับ โครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะ บทสวดมนต์มนต์คาถาต่างๆ เสียงสวดมนต์ต่างๆนะครับ จะมีอยู่ข้างในเลย ใครสวดไม่เป็นท่านเปิด YouTube สวดตามได้เลยง่ายมากนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ